เอออันนี้อยากรู้จริงๆแบบเวลาเราเป็นโกใช่ป่ะเราต้องเป็นโกสองฝั่งนะบางทีเราไปอยู่ฝั่งของคู่ต่อสู้เงี้ย
เออมันจะมี
ยังจะมีพวกหลังโก
ครึ่งครึ่งที่มันต้องไปอยู่หลังเราแบบได้ยินอะไรบ้างไหม
อ่า
โอ้โหก็แบบช่วงช่วงแรกๆก็ได้ยินครับแต่ถ้ามีสมาธิกันในเกมแบบเยอะๆครับมันจะไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
อืม ผมเคยเป็นกองเชียร์หลังโกนะ
เหรอ
โอ้เชียร์ด่าโคตรมันเลย
ผมว่าต้องมีพี่แน่ๆเลยที่ด่าผมเนี่ย
ใช่ ใช่
ผมชอบเล่นบอลอยู่นะตอนเลิกเรียนก็เตะบอลแล้วเหมือนเขาเดินมาพอดีครับเขาเดินไปเจอหน้าปุ๊บเพื่อนก็แซวปุ๊บคิดอะไรไม่ออกสับเลยครับ
อ่า
วิ่งหนีเหรอ
วิ่งหนีเลย ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูตอนแรกผมก็คิดในใจแบบเอ้ยพวกพี่เขามาตามเมื่อวะ สะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบพยายามจะนอนแล้วเหมือนแบบมีกึ่งสุดท้ายอ่ะเหมือนแบบกลางจะหลับ
อืม
พี่หนู
ฮะ
เปิดรายการ
อะไร ดูไอ้นี่อยู่เฟกเอเย่นอ่ะ
หยุดดูแล้วเปิดรายการให้หน่อยพี่
เปิดแล้วยังไม่ครบเลยเดี๋ยวค่อยถ่าย
ไม่เป็นไรพี่โทรโทรตามพี่เอ็มครับ
ฮะ
โทรตามพี่เอ็มเลยเรียกพี่เอ็มมาทำงาน
ไม่อันนี้ถ่ายแล้วอันนี้ถ่ายแล้วจริงเหรอ
ถ่ายแล้วครับ
ไม่รอยังไม่มาเลยเนี่ย โทรหาหม่อมเอ็มเนี่ยฮะหม่อมเอ็มนี่เป็นตลกอ่ะ ไอ้พี่ อยู่ไหนอ่ะ
เอ้าผมอยู่ประจวบผมมาเก็บตัวผมต้องกักตัวก่อนซ้อมครับ
พี่ไปทำอะไรผิดมาพี่ต้องกักตัวอันนี้กักกักตัวจาก ที่สโมสรหรือว่ากักตัวจากที่บ้านพี่
กักตัวที่บ้าน
มานี่รอถ่ายรายการอยู่คิดถึงเนี่ยไม่เจอในพี่
เทปหน้าเทปหน้าเทปหน้าเจอกันเทปนี้เดี๋ยวส่งตัวแทนไป
ใครอ่ะแล้วมันจะหาเท่าพี่อ่ะผมทำกับพี่เข้าขาสุดแล้วผมไม่อยากทำกับใครแล้ว
ทีเด็ดตัวนี้ทีเด็ดเลยบอกเลย
มีทีเด็ดกว่าพี่อีกเหรอ
อ่าเดี๋ยวคอยดูแต่ว่าอย่าไปถามอะไรมากนะมันรู้ความลับพี่เยอะ
ทำไม รอ
Okay.
อันนี้แล้วพี่ไปไหนเนี่ยพี่หลอกผมไหมเนี่ยพี่ขับรถไปไหน
ไม่ได้หลอกพี่ดูขนาดขับรถยังต้องใส่แมสเลยเห็นไหมก็คือมันเป็นมาตรการของสโมสรตอนนี้ที่แบบว่า
หรอ อ๋อ
กลับมาให้ให้เข้ามาอยู่รวมตัวกันก่อนเพื่อที่จะเริ่มซ้อม
Okay.
อ๋อ แล้วพี่ก็ไม่บอกผมอ่ะถ้าเป็นคนอื่นอะผมก็ไม่อยากรับไงผมอยากทำกับพี่อ่ะ
อ่า อะไรอย่างนี้
โอ้พี่
สุดสุด
พี่เอ
เทปหน้าเทปหน้าเจอกันฝากด้วยนะฝากรายการด้วยเอาแบบให้ปังเลยนี่เอิร์นใช่ไหม
ไม่รู้เนี่ยเขา
เทปนี้เอิร์น
ไม่เขาถ่ายอยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้ผมก็รอพี่อยู่เนี่ยผมมาไม่เจอใครเลยเนี่ย
ดีและเทปนี้โอ้โหถ้าเป็นไอเอิร์นนี่ตายเลยนะ
อ้าวแขกรับเชิญ
เรื่องที่ระยอง
รอรู้อ่ะ
แตกเลย
เอารอ
นะ
ได้ได้พี่โอเคงั้นผมผมไม่ไม่เอาพี่แล้วเดี๋ยวผมไปไป หาพิธีกรคนคนใหม่แทนแล้วกันพี่พี่ขับรถดีๆนะ
โอเคโอเคโอเคครับผมตกลงกันแล้ว
โอเคพี่สวัสดีครับเออครับครับ
ครับ เทปหน้าเจอกันเทปหน้าเจอ
จ้าจ้าจ้า เอ้ยไปเรียบร้อย มา ถ่ายรายการนะนี่ฮะเดี๋ยวเอามือปิดกล้องไปนู่นเลยนะเอาแบบนั้นเลยนะเหมือนเขาทำเลยนะ
ว่า
อ้าวไม่ไปอีกเหรอเอาก็เหมือนเราออนไลน์ไงที่ปิดแล้วก็ไปนู่นเลยไง
มันต้องปิดอีกทีพี่
ฮะ
ต้องปิดอีกทีหนึ่งถึงไป
โอ้โถก็ไม่บอกกันเลยเนี่ย
อีกทีนึงต้องปิดอีกทีแล้วไป
อ่าโอเค ไปนะ เรียบร้อยครับเมื่อกี้คุยกับพี่เอ็มแล้วแต่พี่เอ็มบอกว่าไม่ต้องกังวลครับวันนี้ส่งพิธีกรคนใหม่มาต้องบอกว่าคนนี้คือ สุดยอดในเรื่องบอลไทยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปพบกับนะครับต่อเต้ตูดูบอลไทย
สวัสดีครับพี่อู๋ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
สวัสดีครับที่ก็อันนี้ตัวนะครับอันนี้เข่าอันนี้ขา <laughs> มุกเตียมมันก็บอก
อ๋อ โอเค
ก็พี่ก็พี่บอกให้ผมเล่นอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ อ๋อได้ได้
สวัสดีครับตูเต้ครับ มีตอเต้เนี่ยผมบอกเลยมีผู้ชายคนเดียวคือชายคนนี้ที่เรียกผมนะ
อ๋อ จริงเหรอทำไม
ใช่ ไม่รู้เขาเหมือนกัน
ไม่นับถือเขาป่ะคนนี้นับถือเขาป่ะ
เอาจริงๆไหม
เอาจริงๆจริงๆ
เริ่มละ
คือเริ่มนับถือ
เริ่มไม่นับถือละ
แขกรับเชิญเป็นใครบอกว่าตอนนี้กำลังดังไง
กำลังฮอตแล้วก็คือถ้าในไทยลีกนะ
อ่า อ่า
นี่คือหล่อ top top
นี่เขาได้ข่าวว่าเขาเบียดกับชาปุยนะเรื่องหน้าตาเนี่ย
นี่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 
เดี๋ยวเขาเนี่ยเปิดตัวเข้ามาเนี่ยเขาจะเดินแบบชาลีชัปปิน
ตลกซะแล้วไปใช่เขาตลกซะแล้ว
ฉายานี่นี่ชื่อเล่นเขานี่ผู้หญิงฟังนี่ถึงกับร้องนะ
อ่า อะไรหรอ
น้องเบิร์น
เฮ้ย
ฮะ
เอิญป่ะ
อ๋อ
ไม่อ่านสคริปต์เนี่ย
โอเคพอแล้วพี่
อ่า
เปิดตัวเลย
อย่าลืมนะเข้ามาชาลีสปินนะต้อนรับเอิร์นพีระพงษ์เรืองนิ
เฮ้
นทร์
ยสวัสดีครับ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 
สวัสดีสวัสดีครับ เอาไปเริ่มต้นคุยกันก่อนยังไงครับวันนี้
ต้องถามก่อนต้องถามโปรไฟล์ก่อนตอนนี้น้องเอิร์นอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ
ปีนี้เข้ายี่สิบหกครับ
โอ้ยี่สิบหก
เคยยี่สิบหกมาก่อนไหมสักที
อืมก็เพิ่งเกิดมาก็ไม่น่าเคยครับ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าถ้าเป็นฟุตบอลก็ช่วงแบบกำลัง
ใกล้ peak แล้วใช่ป่ะกำลังกำลัง
กำลัง peak แล้วกำลัง peak ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยกำลัง peak เลย
ปกติคนเรานี่จะ peak ตอนไหน
peak ตอนกลางคืน
จริงเหรอ
ใช่นี่เราคุยเรื่องฟุตบอลใช่ไหม
แต่พี่เต้
เอาเราอยู่กับเอิร์นพีระพงษ์พีระพงษ์เรืองนินทร์นะครับผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับปัจจุบันนี้ย้ายมาแล้ว เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนี่ถือว่าเป็นที่แรกเลยนะ ที่ได้พูดคุยกับเอิร์นถูกปะ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างย้ายมาเมืองทองแบบนี้เข้าไปซ้อมยังครับ
ครับก็ได้เริ่มเข้าไปซ้อมแล้วครับก็
ตลาดนั้นมันลิเดินยัง ก็บอกคือต้องถามก่อนว่าเป็นผู้รักษาประตูมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มเล่นบอลเลยไหม
เออ
อ๋อเปล่าครับก็ แรกๆก็ตอนเพิ่งเริ่มเล่นบอลก็เล่นกองหลังครับ
อ๋อกองหลังนี่คือเล่นเซนเตอร์เลย
อืม
ใช่ครับ
ทำไมทำไมจะเปลี่ยนกองหลังมาเล่นเป็นโก
อ่าตอนนั้นมันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับแบบเหมือนไปลงทีมมา academy แล้วก็เหมือนแบบมีอยู่ช่วงนั้นประตูขาดพอดีครับ
อ่า อืม
เขาเลยให้ลองมาเป็นประตูแล้วตอนนั้นแบบเหมือนหุ่นผมแบบ
อืม
เริ่มสูงเริ่มสูงสุดแล้วครับประมาณร้อยเจ็ดห้าเจ็ดอะไรก็
อ๋อคือสูงสุดในทีมแล้ว
ครับ
ไหมอ่ะ
อ่ะแล้วก่อนจะเล่นมันเอาคนไม่เคยเล่นมันก็กลัวบอลเลยใ
เออ
ครับ
ช่ไหมแล้วเราไม่ได้มีอาการนั่นเลยคือหมายถึงหรือว่าระหว่างนั้นมันเคยเป็นผู้รักษาประตูอยู่แล้ว
ใช่ ก็เคยเคยเป็นเล่นๆบ้างครับก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ
มี อืม
อืม
มีไอไหมมีเจ็บคอมี
ไม่ใช่โควิดไปเล่นๆ จะบ้าหรือไงเรา เป็นกอ
อ๋อโอเค
เออ
เออ
เอออันนี้พอมันก็เลยเปลี่ยนช่วงนั้นอายุประมาณ
โอ้ตอนนั้นประมาณสิบสี่สิบห้าครับ
โอ้เด็ก
โอ้โหเด็กอยู่เลยกำลัง
ใช่เด็กเลย
สิบสี่สิบห้าสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าพี่แล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นยาวเลยไหม
ดาวรุ่ง
ใช่ครับแล้วก็เป็นยาว
แล้วเมื่อไหร่หาย
ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นค่าย
ตอนมาละไม
นี้ตลอดระยะเส้นทางมาเป็นผู้รักษาประตูมาตลอดในมุมของแฟนบอลพี่จะเห็นเอิร์นช่วงที่ย้ายมา พี ที ที ระยอง
อ่า
แต่ในมุมเอิร์นเองแมตช์ที่มันพลิกชีวิตหรือมันเริ่มแจ้งเกิดมันคือช่วงไหน
อ๋อผมว่าก็ช่วงปตทระยองพอดีอะครับ
อืม
ก็คือแมตช์ท่าเรือครับแมตช์นั้นคือแบบใช่น่าจะแมตช์แจ้งเกิดเลยครับ
เซฟเยอะ เออเออเออ
เอออันนี้อยากรู้จริงๆแบบเวลาเราเป็นโกใช่ป่ะเราต้องเป็นโกสองฝั่งนะบางทีเราไปอยู่ฝั่งของคู่ต่อสู้เงี้ย
เออมันจะมี
ยังจะมีพวกหลังโก
ครึ่งครึ่งที่มันต้องไปอยู่หลังฝั่ง
อ่า
อ่าครับ
เราแบบได้ยินอะไรบ้างไหม
โอ้โห ก็แบบช่วงช่วงแรกๆก็ได้ยินครับแต่ถ้ามีสมาธิกันในเกมแบบเยอะๆครับมันจะไม่ค่อยได้ยินเลยครับเหมือนแบบเราโฟกัสที่ฟุตบอลอย่างเดียวอะครับ
อืม อืม
อืม
เพราะผมผมเคยเป็นกองเชียร์หลังโกนะ
เหรอ
โอ้เชียร์ด่าโคตรมันเลย
เฮีย
ผมว่าต้องมีพี่แน่ๆเลยที่ด่าผมเนี่ย
ใช่ ใช่ เจอพีทีอ่ะมีอยู่นัดหนึ่งอ่ะ
ด่าโคตรมันช่วยหลังโก
เห็นอะไรเฮียเอิร์นเฮียเอิร์น
อันนี้เรามาถามเรื่องฟุตบอลบางคนเนี่ยอยากรู้เราเชื่อเรื่อง สัมผัสพิเศษป่ะ sixth sense เนี่ยมีป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าสคริปต์ปะเนี่ย
ก็
เฮ้ย
ก็
รู้
เข้าสคริปต์ปะเนี่ย
หันไปดูเมื่อกี้ตกใจเลยเหี้ยเรื่องผีแล้ว รายการเราแปลกใหม่ไง
เออ
สุดยอด
เราไม่ต้องทำตามคนดูต้อง
พลิก
เออ
ตามใจเราเลยต้องตามไม่ทันเออ
พลิกจัดพลิกจัดเลย
อ่า
เจอเรื่องผีป่ะ
ก็ถ้าก็พอเชื่อครับก็พอเชื่ออยู่ครับไม่ลบหลู่แต่ก็
ไม่ได้แบบว่างมงายไม่ได้อะไรขนาดนั้นอ่า
ไม่ได้กลัวมากเท่าไหร่ครับใช่ครับ
หรอ
รู้จักทีมสโมสรล่าสุดของเขาก่อนย้ายมามันคือสุโขทัยนะ
เออ
ขึ้นชื่อเหมือนกันนะ
ครับ
มีอะไรขึ้นชื่อบ้างถูกคน
ขึ้นชื่อมีป้ายป้ายแต่ขึ้นชื่อเลย ต้องการอะไรกับผมเนี่ย
เออเขาเป็นเมืองเก่าแก่ไงมันต้องมีแบบ
อ่าแล้วก็ทิ้งผมไปเลยอ่ะ
<laughs> เอาแค่นี้ให้คนดูแบบเอ้ยไอ้เหี้ยเล่นจบแล้วมึง
ที่เล่นไวตลกเล่นไวอะยังไงต่อเพราะว่าเห็นมีเรื่องราวที่เล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาที่อยู่สุโขทัยอาจจะแบบไม่ได้เชื่อมากมาย
เอา
ครับ
กับกลายเป็นมีประสบการณ์
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อก็ พอดีวันนั้นแบบพวกผมพวกเพื่อนๆพวกนักบอลนะครับก็เหมือนกินส้มตรงส้มตำอะไรกันอยู่ข้างล่างหอแล้วประมาณตอนนั้นก็ดึกแล้วครับประมาณสี่ห้าทุ่มแต่นั่งกินก็นั่งคุยกันฟังเพลงอะไรไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็แยกแยกย้ายครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นมาก็ตอนนั้นก็แบบโคตรง่วงเลยผมก็โคตรง่วงเหมือนแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นครับแต่พวกพี่ๆที่อยู่ข้างล่างเขายังไม่เลิกกันครับ
อืม
อ๋อ
ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูตอนแรกผมก็คิดในใจแบบเอ้ยพวกพี่เขามาตามเมื่อวะแบบ
อืม
พอครั้งที่สองก็แบบผมก็กำลังจะหลับแล้วครับก็แบบพอเคาะครั้งที่สองก็คิดว่าเอ้ยถ้ามีก็เอ้ยเดี๋ยวลองไปเปิดดูพยายามจะนอนแล้วเหมือนแบบมีกึ่งสุดท้ายอ่ะเหมือนแบบกำลังจะหลับ
อืม
สะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบพอลืมตาขึ้นมาแบบงงๆเหมือนเห็นแบบ เงาดำๆแบบมานั่งอยู่ตรงปลายปลายเท้าเลยครับแบบ
อืม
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 ใหญ่ๆแต่ไม่เห็นหน้าครับแต่เห็นแบบเป็นหุ่นคนเลยอะ
อืม
โอ้แล้วทำไง
แต่แต่ดำๆเลยครับ
ตอนนั้นทำไง
ตอนนั้นก็ตกใจครับจับพระแล้วก็สวดมนต์เลยครับแต่แต่ตอนนั้นง่วงจัดก็ฝืนนอนต่อ
อืม
เอาชวน
พี่
สวดไม่จบ
ผีนอนแม่งเลย
สวดไม่จบไอ้ขี้เกียจแล้วนอน นอนขี้เกียจเว้ย นอนดีกว่า
อ๋อผีไอ้ที่เกียจรอแล้วเออเออ
มันนานนะเออบทสวดมันนาน
เออ
นอนดีกว่า
เออ
แล้วแล้วก็ระแวงระแวงอยู่แป๊บหนึ่งที่แบบเหมือนแบบพอจะหลับก็เอ้ยลืมตามาแป๊บหนึ่งแบบ
อ่า อืม
ก็ไม่มีแล้วครับ
อืม
อืมเรื่องน่ากลัว
แต่ถือว่าขึ้นก็แบบเขาเรียกว่าไงแบบสุโขทัยก็ถือเป็นแบบถิ่นกันนะเออเมืองเก่าอ่ะเรื่องต่อไป
เมืองเก่าใช่ไหม
อ่ะเรื่องต่อไปนี่เป็นไง รายการอื่นเขาสคริปต์ต้องต่อเนื่อง
ครับเนี่ยต่อเนื่องไหมอ่ะ
สถานะหัวใจเป็นไง
มาความรักเฉย
ไม่รู้แม่งงงชิบหาย มันคุยเรื่องบอลอยู่ดีเขาเรื่องผีเรื่องความรัก
อ่ะเราเราแตกต่างอ่ะเออแล้วเรามิติใหม่แตกต่างสถานะหัวใจตอนนี้เป็นไงแบบสาวๆถามเต็มเมื่อกี้พี่มาบอกว่าเอ้ยวันนี้ไปไหนบอกไปถ่ายรายการกับใครอ่ะน้องเอิญ
มิติใหม่ อ่าโอเค อืม
อ๋อก็ถามโกใหม่ใช่ไหมบอกโหชอบมากเลยคนเนี้ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
อ่า
เรื่องจริง
เออ อ่ะตอนนี้ตอนนี้โสดไหม
อ่ะโสดโสดครับ
จริงเหรอ
ครับ
แต่เอิญถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าแบบแฟนบอลสาวๆแบบ
อ่าน่าชอบ
คือต้องผมว่าต้องมี top สิบนะ
อ่าเออมันมันมีสาวๆแบบว่ามามาจีบมาอะไรอย่างงี้ร้องมา
ถ้าจีบก็ผมไม่รู้ว่าเป็นจีบเปล่าแต่เหมือนแบบทักมาคุยทักมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
อืมสเปคอะสเปคของเราเป็นแบบไหน
อืม
ผมชอบผู้หญิงแบบสวยครับสวยสวยคมสวยคม
มีมี ถ้าเป็นถ้าเป็นสมมุติเป็นแบบคนในวงการสักคนหนึ่งให้เราเห็นภาพ
อืม
อ่าเก้าเก้าสุภัสราเลยครับ
เคยเจอตัวจริงไหม
ไม่เคยครับ
อืม
วันนี้ทีมงานของเราครับ
เออ
จะเชิญมา
ไม่ครับทีมงานของเราก็ยังอยู่ตรงนี้ครับไม่ไม่มีอะไรทีมงานเขาบอกว่า
โอ้ เออ
เรื่องความรักนี่ทรงแบบว่าเท่ๆหล่อๆแบบนี้แต่เจอเคยเจอผู้หญิงแล้วเสียอาการ
อันนั้นมีรักครั้งแรกเงี้ย
อืม
อ๋อ
เหมือนแบบเหมือนมีพวกเพื่อนๆอะไรครับอัมอัมมาแบบแย่ๆเอ้ยแล้วพอเหมือนจังหวะนั้นเหมือนไปผมชอบเล่นบอลอยู่นะตอนเลิกเรียนก็เตะบอลแล้วเหมือนเขาเดินมาพอดีครับพอเดินไปกลางแบบเดินเดินพักเหนื่อยพอเดินไปเจอหน้าปุ๊บเพื่อนก็แซวปุ๊บ
อ่า
คิดอะไรไม่ออกสับเลยครับ
วิ่งหนีเหรอ
<laughs> วิ่งหนีเลย
อารมณ์ไหนวะ
เออแปลกว่ะ วิ่งหนีอะ
เจอหญิง
ใช่ครับ
แล้วผู้หญิงก็ไม่ตกใจอ่ะไอ้เหี้ยวิ่งหนีกู
ไม่ไม่รู้
ทำไมมันเหมือนเล่าสลับเรื่องผีเลย
เออ
อยู่ดีวิ่งหนี
เออความจริงเจอผีน่าจะสับนะ
เออ
เจอผู้หญิงสับ
ตอนนั้นแบบรักครั้งแรกไงพี่
เออพี่อยู่เนี่ย
อ๋อ
ยังเด็กยังเด็ก
เจอผู้หญิงก็แบบเสียอาการนะของเอิร์นวิ่งหนี
อะ
นี่ นี่ควักตังควักตัง
เฮ้ย มีหลายบ่อย
โห ผมต้องไปเรียนวิชาจากพี่แล้วนะ
เรนโบว์
เออ
มี step การจีบมีอะไรไหม
เออเออเออ
ไม่มีครับ
เออ
อุยถ้าเราเป็นสไตล์เขาเราก็คงไม่ยากหรอกพี่
เออมันก็ไม่น่ายากนะหน้าตาหล่ออะ
คือมันก็หามันต้องหาเรื่องคุยได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าไอ้ส่วนของเรื่องการจีบเราอาจจะไม่ค่อยแบบ
ใช่ใช่พี่
อืม
ใช่ครับ
เออพี่พอได้อยู่นะพี่ไม่เคยผ่านมือใครเลยยกมือตัวเอง
นี่นี่นี่ ทำไม
<laughs>
ไปเดินทางทะลึ่งซะแล้ว
แต่วันนี้เรามีแฟนคลับเมืองทองต้องบอกว่า
แก้ไหมเนี่ย
รู้ได้ไงโอ้ดูบอลไทยอยู่แล้วรู้อยู่แล้วเออแฟนเขา
แก้มนี่คือเป็นเบอร์แบบต้นๆเลยของ
ต้นๆนะเขาคือเขาเป็นเขาเชียร์เมืองทองทุกนัดเลยนะ
เชียร์เมืองทองทุกนัดไปทุกนัดแล้วก็แบบเป็นแฟนคลับของนักฟุตบอลด้วย
โอ้โหเจออืม อ่า
ยังไงฮะ จริงเหรอจะให้แบบมีคุยสดเลยเหรอ
อ๋อ
เอ้ยเอาเว้ย
แล้ววิดีโอคอลหาน้องแก้มอืม
มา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 เดี๋ยวเราวิดีโอคอลหา น้องแก้มแฟนเมืองทองหน่อยดีกว่า
คุยกับน้องแก้มกันดีกว่า
เออนี่นี่แก้มนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืม
ไม่รู้ใครใครเขินใครไอ้นี่เขินแล้วไอ้นี่เขินเสียอาการไปแล้วหนึ่งเสียอาการไปแล้วหนึ่งคือวันนี้ผมพาพีระพงษ์เรืองนินมาได้ต้อนรับเขาหรือยัง
อ๋อ ได้ต้อนรับแล้วค่ะ
เหรอ
Okay.
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ภาษาเป็นเป็นแฟนเมืองทองแล้วมีแฟนหรือยังครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะแก้มค่ะ
อ๋อเป็นแฟนเมืองทองใช่ป่ะครับ
อืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมีแฟนยังอะครับ
อย่าอย่าอย่ายิ้มเยอะผมผมจ้องฟันอยู่
เยอะเยอะ มีมีอีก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 อ่ะนี่นี่นี่
อย่ายิ้มเยอะนะครับผมจ้องฟันอยู่
ไปบ้าการซะแล้ว
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านน้องแก้มเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างครับ
แม่งมีเตรียมด้วย
ที่บ้านน้องแก้มเลี้ยงสัตว์อะไรเหรอครับ
เอ่อ ที่บ้านไม่เลี้ยงค่ะ แต่ชอบหมากับชอบแมว
อ้าว พี่พี่ไม่ชอบแมวไม่ชอบหมาพี่ชอบหนู
พี่ไม่ชอบแมวพี่ไม่ชอบหมาแต่พี่ชอบหนูอะ
ถึงจะเตรียมแต่ก็เสียวอยู่
อ่าเป็นไงน้องแก้มเป็นไงบ้างครับผ่านไหมมุกที่ให้ไป
ได้อยู่ค่ะ
ผมว่ามันไม่ได้เป็นที่มุกอะพี่
อ๋อ อ่าเป็นที่คนป่ะ
เป็นพวกเราเล่นอะ แก้ไม่กดวางไปแล้ว
น้องอ่าน้องแก้มก่อนก่อนที่จะไปเนี่ยให้กำลังใจน้องเอิญหน่อยเพราะว่าเป็นผู้เล่นเมืองทองคนใหม่ด้วยมีอะไรกำลังใจอะไรให้ไหม
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็แฟนบอลทุกคนรอเชียร์อยู่ แล้วก็ หวังว่าจะได้เห็นพี่ยืนเฝ้าเสาให้กับเมืองทองเป็นตัวจริงนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
อืม แล้วอย่างนี้จะเลิกชอบก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนแล้วมาชอบเอิญไหม
ตอนนี้ก็กำลังหาแบบปักมีนใหม่อยู่ค่ะ ว่าแบบจะปักใครดีก็
อืม
อืม
น่าจะปักพี่เอิร์นนะตอนนี้
นี่ เป็นเกียรติมากเลยครับ
ไปเดินไปเดินตลาดนัดมารีกับผมไหม โอเคครับขอบคุณน้องแก้มมากครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แก้มขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อืม
ได้ไหมมุกอย่างนี้ผ่านไหม
เป็นไงเป็นไง
ได้ได้
พอได้นะพอได้อยู่นะ
Okay.
สรุปฤดูกาลหน้ายังไม่ได้ลงเลย
อย่าเล่นมุกเล่นมุกกับ
ไป
เล่น
โค้ช
ไปเล่นมุกแล้ว
มุกเล่นมุกแฟนบอลอย่างเดียวแล้ว
ถามถามมาริโอ yellow
เหลือเหลือลูกเดียวแล้วต่อไป
โอเคเมื่อกี้คุยกับสาวๆจบไปแล้วบางทีสาวๆเขาอยากรู้เรื่อง
ครับ
top secret เลยเรื่องนี้
Okay.
คือต้องบอกว่าทุกๆหนึ่งเดือนเนี่ยเอิญต้องโกนขนเหรอ
ผลไหน
ขนเลย
ขนขนขาครับพวกขนหน้าแข้งพวกขนอะไรพวก
อืม
Okay.
นี้
ทำไมทำไมต้องโกนขนขาปกติว่าผู้ชายเขาไว้ขนขาพี่ไว้ป่ะ
ไม่
เฮ้ย ไม่ผมไม่ไม่เคยสังเกตเลยว่ะ
โอ้โห
เออก็มีนะผมก็มีทำไมทำไมถึงไม่ชอบ
มันก็มีมันเยอะขนาดไหนอ่ะ
ไม่ก็แบบผมเป็นคนชอบใส่กางเกงขาสั้นนะครับแบบพอโกนพออะไรแบบขามันเหมือนแบบขาวๆขึ้นนะครับเหมือนกับมันขาว
ไม่ใช้ครีมอ่ะ
<laughs> เออเออแบบ
ฉีดคอลลาเจนเนี่ย
เออแบบผมลืมคิดเลยพี่น่าลองใช้นะ
อ๋อ คือแบบอ๋อชอบให้มันเกลี้ยงๆเหรอ
ใช่ใช่ครับชอบแบบเกรียง
อ๋อแต่เขาอะอย่างแขนเขาถือว่าเป็นคนขนเยอะนะ
อ่า
ๆใช่ครับ
สำนักงานใหญ่เป็นไงสำนักงานใหญ่
เออ
โชว์รูม โชว์รูมก็ฟูเลย
ผมพูด
ต้องแหวกอะ
ผมใช้แอฟโฟ
<laughs>
อ๋อคือต้อง
แต่หมายถึงว่าคือไอการโกนเนี่ยมันไม่ได้มาจากการที่มันแบบยาวแต่คือมันมาจากการที่เราเป็นการชอบส่วนตัวอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่แบบ
อืมเท่าไหร่เกงขาสั้นก็อาจจะ
ใช่พวกพวกฝรั่งหลายคนเขาก็ชอบโกนเหมือนกันนะครับ
แล้วโกนทุกเดือนอ่ะ วิธีการ
<laughs> ก็ประมาณเดือนเดือนกว่าๆก็
วิธีการคือโกนเลยป่ะหรือว่า
ไม่ไม่ก็ไปพวกร้านครับ
อ๋อเหมือนใช้แบ็คใช่ไหม
ใช่ใช่แว็กแว็กครับ
อืมเคยใช้แบ็คผมเดียว
อืม ไม่ใช่แบ็คแบ็คก่อน เอาวันนี้ผมอยู่กับเขาเรียกว่าสองคนที่เป็นแฟนแมนยูทั้งคู่
อ่าใช่ใช่พี่ชอบทีมอะไรพี่เต้ชอบทีมอะไร
แล้วก็ ผมเป็นแชมป์ยุโรป เช
อ่า
อืม
ลซี
อ๋อชอบเชลซี
เออแต่โอเคไม่เป็นไรผมลงมาถามคนที่ไม่ได้แชมป์ได้มันผมไม่ได้ติดอะไรนะอันนี้คือผมไม่ได้หยิงนะนี่คุณติดอะไรผมปะเนี่ย
ก็เกี่ยวแล้วผมแชมป์ย่าสวย
Okay.
ได้สองปีแล้ว
เอาผมก็ยินดีนะมาตรฐานคุณดีนะ
อ่ะ มาทันดีแต่เอาแชมป์อื่นด้วย
เออ
เออ
แต่ในมุมของแฟนแมนยูทั้งสองคน
อืม
หลังจากที่เห็นนะปีที่ผ่านมามันไปแล้วมันก็ไม่สุด
อ่าใช่
ในมุมแฟนบอลอยากจะปรับอยากจะเปลี่ยนอยากจะได้ใครมาไหม
ถ้าผมอยากให้ซื้อนะครับเลวันดอฟสกี้ครับ
โอ
โอ้ย้ไปเชลซีตัวเนี้ย
จบเลยนะ จบเลยนะเดวันดอฟกี้นะ
ใช่ ครับ
เออ
กองหลังนี่ต้องเพิ่มไหม
เพิ่ม
โอ้
ใครกองหลังอยากได้ใคร
บัวเต็ง
โอ้โห
โอ้ยเอามา
โอ้โห โบเต็งข้างหน้ามีแรชฟอร์ด สบายแล้วทีมกู
ไอ้เหี้ยหนักเลย
เออพี่อู๋อ่ะพี่อู๋อ่ะ
ผมเหรอผมเริ่มจากกองหน้าเลยคือใจจริงไงอยาก อยากได้ฮาแลนด์แต่มันคงไม่มาอยู่แล้ว
อืม
ก็เสริมปีกขวาดีกว่าเอาซันโช
อืม
ตอนนี้มีข่าวอยู่ผมคุยกับโรมาโน่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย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 
จริงโทรโทรมาเขาถามว่าเอ้ยเรื่องกับดอร์ทมุนด์เป็นไงบ้างเขาบอกว่ากำลังตกลงค่าตัวอยู่
คุยว่าอะไร อ๋อเขาเขาพูดไทยได้ด้วย
เขาพูดไทยได้ผมไปสอนเขาคืออยากได้ซันโชก่อนและกองกลางเนี่ยอยากได้เดแคนไลท์
อ่า อ๋อ
กองหลังเนี่ยเอาเปาตอเรสหรือว่าวารานก็ได้แต่โกเนี่ยต้องเอิร์น ผมขายเดคาออกเลยผมยืนยันคำเดิม
พี่คิดว่าคนที่ดูอยู่จะรู้สึกยังไง
ก็ไม่ได้สาระ
แต่วันนี้ในเมื่อแฟนแมนยูอยู่ด้วยกันสองคน
อ่า
ก็จะทดสอบความเป็นเขาเรียกว่าสุดยอดแฟนแมนยู คือมันก็มีคนหนึ่งที่มันแบบไม่ได้เก่งจริงอ่ะแล้วคือแบบว่าอยากมาเชียร์แมนยูอะไรเดี๋ยวเราจะมาวัดความเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เฮ้ย ใช่ ว้าว
เอ่อโดยเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เขาเรียกว่าเป็นเกมใบ้คำ
อืม
ให้ใบ้นักเตะซะหน่อย
อ่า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 
คนละใบ
ตลกแล้ว ตลกอีกแล้วเดี๋ยวผมจะใบ้ใบ้อาจจะใบ้เป็นเขาเรียกว่าบุคลิกของเขาแต่มันจะไม่ได้ใบ้ง่ายๆผมจะเขาเรียกว่าใบ้เป็นแบบสระเดียว
อ่า ฮะ
พยัญชนะตัวเดียว อ่า
Okay.
อ๋อ
เอออะอูอีอะอะอูอะอะอะนี่
แบ็คแฮม
อะอีอีกอีอีกอีอีกเออเอ
Okay.
ลูกเช็ควิด
โอ้ย ประมาณนี้
เอาประมาณนี้โอเค
ประมาณนี้จะวัดจะว่าสองคนใครตอบได้มากกว่ากันคนนั้นชนะส่วนคนแพ้มีบทลงโทษเพราะว่าคนแพ้ก็เรียกว่าไม่ได้เป็นแฟนแมนยูแบบตัวจริงไง
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้นี่เรามีนี่ นี่เพราะฉะนั้นคนแพ้เดี๋ยวจะให้ใส่เสื้อลิเวอร์พูลหน่อยนี่ตัวใหม่เลยเราก็มีของรางวัลให้ผู้ชนะด้วย
อ่า เฮ้ยอะไรอ่ะ
แมตช์วอนแมตช์วอนอนาวินชูจีน
รถรถ
โอ้ย
โอ้
ไม่เอา
เออไม่เอาดีกว่าพี่
อ่ะถ้าเอาไปขอขอแกะชื่อออกกับเบอร์ออกแต่เอาเสื้อเปล่าๆไป
เอาเสื้อแต่ไม่เอาเบอร์อนาวิน
ไม่เอาไม่เอา
เขาเป็นตำนานนะ
เอา
ใส่เสื้อไปเดี๋ยวติดเชื้อว่าไงเนี่ย
เออ
เป็นเดี๋ยวเป็นคิวของเอิร์นก่อนหนึ่งนาทีแต่ก่อนที่จะไปเริ่มเอิร์นต้องเลือกพยัญชนะก่อนให้พี่ใบเป็นเป็นพยัญชนะอะไร
ต่อประตัก
ตอนตักผมก็แพ้ตอนตักไป เอาชื่อผมเอาอ่างดีกว่าพี่ชื่อผม
อ่าเอาอ่างได้เอาอ่างเดี๋ยวใบเป็นเอาอ่างโอเคผมพร้อมแล้ว อาอูอาอูอาอู
ใครวะทำไมขึ้นทำไมขึ้น
เอ็น เอ็นเอ็นโอ
ฟานเดอร์ซาเดเคอาร์
อาอุดเลยเออถูกต้อง
อ่า
อ่าอองอ่างอองอ่างอัดหัวอัดอม
ของ
ลอยชิน
อัดอม
อองอัญญาลาย
อัด
อะไร คาลิกคาลิก
อัดอม
ข้ามดีข้ามมา
อ่า
ปอกบา
เออบอกว่าอ่าเออแอกเออแอกเออแอกอองอ่างอีอี
อ่าโอเคโอเค อะไรวะ ผ่านผ่านผ่าน
อ่านนะเอออองอังอองอัง
อ๋ออ๋อ
อองอังเอออ่ะ
อ่างออง
เฟอร์ดินานด์
อ่ะมาอ่ะอ่ะอ่ะอี
ฟิลโจน
อ่ะอี
อะไร
เอเอสเอเอสเออี
สมอลลิง
อนาวินอนาวิน
อี
แม็กควาย
อ่าอ่า
อ่า
อ่านอ่านอีกอีก
อ๋อปีกปีก
Okay.
ไอไออินเอออินเออ
ซานโชซานโช
ไออีอาโออีอะ
ยังไม่มาล่ะ
อ่าอ้ามอ้าม
ข้าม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 
อ่า อ่าอีเอ็ดอ้ำอ่าน อ้ำอ่าน
กองกลาง
เอาอ่ะอ้ำอ่าน
ข้ามอ่านอ่านอ่านเขาจะเขาจะทำอ่างเหรอพี่
อ่าน อีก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 เอออีเอ็ด
อีอีอียี่สิบเอ็ดอะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดอะใครอะยี่สิบเอ็ดอะ
อ่ะ อีกอีมาอีก
ข้ามข้ามข้าม
โอ้ยเมื่อย อ่าอองอ้าอองอ้าเอลเอลอาร์อ
อ๋อ อ๋อคาวานี่
อ่ะ
อ่า
อ่าทาทาทา
เออ
อ่าอองอ้าอองอ้า
ได้ทาได้
อูโออูอูอู
ลูนี่เหรออ่
อ่า
เอ
า
อ
เอ่ออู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 อองอางอูอูอูอมอูอู
อ๋อผมฟูฟูเป็นไรนี่
อ่า เอฟ อ เอฟ ไอ เอ็ก ไอ เอ็ก ไอ
อืม
เอ็ก ไอ
แอคอาร์ตอะ
อ๋อแอคอาร์ตแอคอาร์ตแอคซะแล้วแอคซะแล้ว
นะบอลแอร์ ใครแอค
เอ็ก ไอ
เดนิสเออร์วิน
เอ็ก ไอ อ อี
ลูกชอ
เออ
อ่า
อ่าโอเค
ทำโทษกูเถอะอ่ะกูเหนื่อยไปโอเคครับเอิร์นเอิร์นเอิร์นได้ไง
หมดพักพักก่อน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 
ธรรมดาเลย
เอิร์นได้ไปเจ็ดคะแน
เอ้
น
ย
ดีนะปล่อยให้อยู่
ก็ถือถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่ผมวางไว้นะ ถ้า
ระดับ tier หนึ่งอย่างพี่ต้องเท่าไหร่
ถ้าเป็นถ้าเป็นแฟนแมนยูอ่ะ
เฮ้ย
สามสิบวิผมจะตอบได้แปดคำ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นเดี๋ยวต่อให้เหลือสามสิบวิ
เฮ้ยเฮียนาทีเดียว กันเลย
พี่อู๋พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เอาขอพยัญชนะก่อน
ออ่างเหมือนกันอูไง
เย
ออ่างเลยจะได้สูสีกัน
้ อ่
เราไปเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าตัวอื่นเดี๋ยวไปทำน้องอีก
า เดี๋ยวหาว่าอ้างไม่ได้นะ
หรือถือว่าทำเด็ก
อ่ะพร้อม
พร้อม
อ่าเอ็กอาร์เอ็กอาร์
แบ็คขวาวานบิซาก้า
อ่ะ เฮ้ยโอเค อ่าอองอา
อ่า
อองอาเอ็ก
แรชฟอร์ด
อองอาเอ็กอีโอ
ของหน้า เอช บี โอ ไม่ดูเนี่ย ข้ามข้ามไม่ดู เอช บีโอ
จระเข้
อ่าครับ
อ่า อ่าอีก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 อออ่า
อ่า
ไอไออาร์อโอ
ไอ้เหี้ยข้าม
อองอา
อ่า
เอออีเอ
กองหน้าเบอร์สิบเอ็ดมาเที่ยว
อ่า
เออ
อ่า
อ่าอองอางอองอาง
อ่า
อูอันอานนะอูอันอานเลย
อยู่หน้าเลยมาต้าเฟส
อองอาง
แม็กโทมิเน่ปอกแบ
ออง อ่าอองอางอาแอะอาแอะ
อะ
ออาแอะอาแอะ
อาแจกบอลบอลเบก
ไม่ใช่
อันบอกอาแจกอ่ะ
อาแอะ อาแอะ
อาแจก
อาแอะ
ข้ามข้ามเออ
เออ
อาอาเอฟ
มหาเทพเบเบก
อา
มา
อาเออาเอออา
มีเคหนึ่งอีก
อ๋อฟิวโจน
ออาเอสแอเอสเอสเอ็มเอสเอ็ม
ฮะ ครับ
อาเอ็กไอ
แบ็กซ้าย
เอ็กเอ็กไออีบอีบเอ็กไอ
เตลิส
เอ็กเอ็กเอ็กไออีบอีบเอออาม
เบอร์สาม เอฟล่าไง
เออ
อ๋อ
อ่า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 ไอ อ่าออนออนอุดไออองเออ
คนไหนของเธอ
เออ
เอออี
ฟานเบอร์ซี่
ออออูโอดอ่ะ
ฮะ
ออออูโอด
อ๋อโค้ช
โคตร
โอด
อะไรวะ
เอ็ด อะ
เด็กยา
อีเยียไหนโอ้ยไออีอันนาเอ็ดอีอันนาเอ็ด
อะ
ไออีอีอันนาเอ็ด
กูไม่ไปอาเขตอ่ะไกล
โอเค
โอ้
โอ้
บ้าแพ้ว่าคนใบ้อ่ะ ใครใครใครผู้โค้ช
ไอ้ไอ้ฟินฟินเป็ดตา
อ๋อโค้ช
สรุปคะแนนครับพี่อู๋ได้ไปสามคะแนน เราไม่ได้เลย tier หนึ่ง tier อะไร
เทียร์หนึ่งโอ้โห
อ่ะ
ตัวของ tier อะไร
อ่ะถ้าผมชนะแล้วแขกรับเชิญจะอยากมาไหม
อ่า
แต่เราจะเซอร์ไพรส์ไง
ครับ
ที่เขาบอกว่าคนแพ้โดนนี่เราเราเซอร์ไพรส์ว่าเป็นแขกรับเชิญโดน
แม่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่ ไม่ใช่แล้ว
เจ็บคอเพื่ออะไรเนี่ย
<laughs> ก็เขาบอกมาแต่ว่าอ่ะโอเคผมแพ้ผมก็ต้องยอมรับยอมใส่เสื้อลิเวอร์พูล
โอ้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเนี่ย
เป็นเกียรติเลย
ไปย้ายทีมซะเป็นไงไม่เท่าไหร่นะพี่อู๋
โอ้โหอีกเยอะ
เฮ้ย
อีกเยอะอีกเยอะ
อนาคตเมืองทองมึงรุ่งแล้วไม่เต้
แล้วเดี๋ยวย้ายไปเมืองทองหลังโกเจอแน่
เออ โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงครับ
อ่า ครับ ถึงเวลาครับเปิดตัวสาวกแฟนลิเวอร์พูลคนใหม่ครับ
เทียร์หนึ่ง
เฮียหนึ่ง อูลิเวอร์เบิร์ดครับ
โอ
ความรู้สึกเป็นไงความรู้สึก
้ เนื้อผ้าดีนะ
ออกไปสมมติมันต้องไปเจอแฟนแมนยูอย่างเงี้ย
เดินหลบหน้าเลย
ต้องหลบแล้ว
เดินหลบอย่างนี้เลย
ต้องหลบแล้ว ผมมีวิธีแก้ นี่ไป
เฮ้ย
รอซะ
คุณเป็นห่วงผมอ่ะคุณให้แคร์ให้แคร์
เป็นผมเป็นห่วงคือคนออกไปพี่ก็จะได้ไม่เขินพี่จะได้ไม่อาย
อ่ะ อ่ะ
แฟนแมนยูก็จะได้เขาเรียกว่า
จำไม่
จำไม่
จำ
ได้เลย
ได้
ไม่ได้
ต้องบอกว่าผมเนี่ยคือมาเบอร์ต้นๆนะใน tier หนึ่งในในสายข่าวแมนยู
บอบูเป็นไงบอบู
โอ้ย โอ้ยหมูพี่จอมผมรักอยู่แล้ว
ถัดจากบอบูเนี่ย
ฮะ
ถัดจากบอบูต้องเป็นอู
อ่ะ คือเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนจำได้เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวมันรับงานพวกภาคแมนยงแมนยูไม่ได้
อืม ใช่มันมันมัน เออเออเออ
อืม
เออเออเออไม่ลงแว่นนะลงกางเกงหมดแล้ว
โอ้โอเค
เออเออจำไม่ได้เฮ้ยใครอะ
อ่ะเป็นไง
โอ้ย พี่บอกเข้าไปกอง
เออพี่พี่อยู่ขอบขอบ
เข้าไปกองอยู่ในแว่น
เข้าไปในขอบตาเลย
สุดท้ายครับฝากถามถึงเอิร์นหน่อยวันนี้วันนี้มานั่งเล่นเป็นเรื่องกัน
เออเป็นไงได้ความรู้ได้ได้
ไม่น่ามาเลยครับ
เฮ้ย
อ่ะยอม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 ก็ตื่นเต้นสนุกดีครับ
เออ
มันมันดี
ได้คุยแล้วคุณคุณได้มุกกลับบ้านไปด้วยนะ
คุยเป็นกันเอง ได้ได้มุกจีบสาวเลยต้องลองไปใช้ละ
ต้องซ้อมบอลนะอย่าไปซ้อมมุก มาเชียร์เลยพี่พี่เชียร์นะเดี๋ยวพี่เป็นกำลังใจให้นะ
เออ ให้เอิร์นฝากผลงานแล้วก็ฝากอะไรถึงแฟนกิเลนผยองหน่อยแล้วกัน
ก็ผมเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ครับก็ฝากเนื้อฝากตัวเลยครับผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดครับแล้วก็จะช่วยทีมให้ได้เยอะที่สุดครับ
อ่ะถามพี่เต้มากฝากหน่อยพี่มีผลงานแล้วบ้างพี่เต้
ครับ ครับ ก็ฝากเพจตูดูบอลไทยครับก็เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า community ฟุตบอลไทยสนุกสนุกของคนรุ่นใหม่
อ่า
ก็ไปดูคงดูข่าวเสร็จปุ๊บก็มาคุยกันที่ตูดูบอลไทยได้
โอ้
ได้ก็ฝากติดตามด้วยนะ
อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่เต้นะครับแล้วน้องเอิร์นมากครับก็อย่าลืมนะครับติดตามนะครับ
ขอบคุณมากครับ
Play Now ได้ที่ Facebook นะครับ YouTube นะครับ Blockdit นะครับ ไอ จี นะครับและเว็บไซต์นะครับโอ้ มาติดตามได้ที่ Play Now Thailand นะครับผมเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะครับ
ครับ
EP หน้าเนี่ยอยากให้ใครมาเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้ก็ดูแลตัวเองให้ดีพี่สถานการณ์ตอนนี้มันมันไม่ค่อยดีเขาก็อยู่มานานแล้วนะ
อืม ครับ อืม เจ็ดมั้ง
เฮ้ยโควิด
โควิดอ่ะที่นานอ่ะ
เออ
อ่าโอเคก็ขอบคุณพี่เต้นะขอบคุณน้องเอิร์นมากนะครับผมก็เจอกัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยู